เพิ่งจบกันไปนะคะกับงาน AAA Asia Artist Award งานประกาศรางวัลยิ่งใหญ่ของเกาหลี ที่มีนักแสดงและนักร้องจากประเทศเกาหลีชื่อดังมาร่วมงานกันมากมายเลยค่ะ ซึ่งงานก็ได้จัดที่ Impact Arena Challenger เมื่อวันที่ 27 ที่ผ่านมานี้เองค่ะ และสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากๆ คือน้องบัสวงไทยของพวกเราเนี่ย ก็ได้ขึ้นแสดงและได้รับรางวัลด้วย ซึ่งทางนักสืบสาวนะคะ ก็เก็บภาพเหล่าศิลปินเกาหลีที่enjoy กับโชว์น้องบัสมาฝากด้วยค่ะ
ฉันว่าเราเข้ากันได้ดี แต่ฉันยังไม่คบเธอ ไม่ใช่ฉันต้องเธอหรอกฉันไม่ได้แค่สนิทเลยต้องเอามาคิดฉันไม่ได้วางสนิท but you make a wish ที่เธอได้กว่า
ถ้าใครยังงงว่าเอที่ดูกันไปเนี่ยวงอะไรไม่รู้จักมาก่อนเลย พวกเขาคือเด็กๆวง BUS ค่ะ Because of You I Shine คือบอยแบนด์หน้าใหม่ 12 หนุ่มจากรายการ 789 Survival ที่เดบิวต์ได้ไม่นานก็ขึ้นอันดับ1บอยแบนด์เมืองไทย โดยมี BUS อยู่ทั่วทุกมุมโลกเลยค่ะ และจากงานวันที่ 27 หนุ่มๆทั้ง 12 คนก็ได้ตกทั้งคนไทยเกาจีนไปมากมาย นอกจากนี้นะคะ พวกเขายังได้รับรางวัล AAA Best Artist มากันอีกด้วยค่ะ ซึ่งพอจินอุกพูดเกาหลีปุ๊บศิลปินทุกคนก็ถึงกับตกใจและพยักหน้าให้กับความเก่งเลยค่ะ
안녕하세요. 저희는 태국에서 활동하고 있는 버스라는 그룹입니다. 2024 AAA에 속하고 되게 영광입니다. 그리고 우리 팬들 BUS 이 상 받을 수 있게 옆에 있어 주셔서 항상 support 해주시고 너무 감사하고 너무 사랑하고 마지막으로 저희 버스 많은 사랑과 관심 부탁드립니다. 사랑해요.
คิมซูฮยอนยังตั้งใจเดินมาทักน้องบัสตอนหลังอีกด้วยค่ะ น่าจะชมว่าพูดภาษาเกาหลีเก่งมากๆ จินอุกเลยตอบว่า อ๋อ ผมเป็นคนเกาหลีครับ นอกจากนี้นะคะอารัน leader ของวงเนี่ยยังได้แชร์ความประทับใจที่ได้พูดคุยกับนักร้องที่ชอบ อย่างยองเควง Day6 และขุนพลเองก็ได้recap ความตื่นเต้นที่ได้เจอ NCT เช่นเดียวกันค่ะ
ก็เดินมาผมก็พยายามแบบทักพี่เขาแบบหมายถึงว่าพยายามแบบว่า เออ say แบบ hi say อะไรอย่างงี้แล้วก็เหมือนแบบบอกพี่เขาว่า bro I'm your big fan อะไรอย่างเงี้ย
เรียกได้ว่าน่ารักมากๆเลยค่ะ ความสัมพันธ์ไทยเกานี้ หวังว่า T-Pop ไทยเนี่ยจะได้รับโอกาสดีๆแบบนี้อีกนะคะ